ไปติดตามปฏิบัติการการค้นหาเนี่ยครับสำหรับผู้ที่สูญหายที่ติดอยู่ภายในตึกของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินคือล่าสุดเลยเนี่ยคุณผู้ชมครับตั้งแต่ตอนเช้าการค้นหาเนี่ยยังไงก็ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องวันนี้รอยต่อ สิบสอง เข้าสู่ สิบสาม คืออย่างเจ้าหน้าที่ในส่วนของป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยคือได้มีการเผยแพร่ภาพในส่วนของคุณทิวัฒน์ศรีคงเป็นหัวหน้าสถานีดับเพลิงกู้ภัยดอนเมืองคุณผู้ชมจะเห็นว่านี่เขาพยายามจะขึ้นกันไปบนยอด
ครับ
เดี๋ยวขอเทียบกับซากปูนจากกล้องของผู้สื่อข่าวเราด้วยเปิดขึ้นมาคู่กันเลยก็ได้ฮะคือวันนี้คุณผู้ชมฮะผู้ว่ากทมคุณชัชชาติสิริพันธ์สั่งให้ดำเนินการณวันนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเอาเครื่องจักรไปเปิดด้านบนยอดขึ้นมาก่อนถามว่าทำไมต้องเคลียร์บนยอดภูเขาที่คุณผู้ชมเห็นเนื่องจากว่าเขาป้องกันแรงกดทับเพราะว่าวันนี้จะเน้นปฏิบัติการก็คือของกู้ภัยที่เขาเรียกกันว่าเดินสำรวจเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจะเปิดด้านบนยอดเพื่อเอาพวกเศษหินเศษปูนทั้งหมดที่อยู่หนักๆด้านบนเปิดลงมาก่อนเพื่อที่จะทำไงก็ได้ให้ลดกองขนาดภูเขาปูนมันย่อลงมาเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ซึ่งจะต้องสำรวจด้านล่างอย่างล่าสุดเลยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวให้ดูภาพคู่กับท่านผู้ว่าหน่อยก็ได้นะฮะทางซ้ายมือลองเปลี่ยนภาพหน่อยเพราะว่าล่าสุดเนี่ยตั้งแต่ตอนเช้าเลยท่านผู้ว่าชัชชาติได้เข้าสำรวจสถานการณ์เห็นบอกว่าตอนนี้เรื่องของกรณีผู้เสียชีวิตถ้าคุณผู้ชมจำได้เมื่อวานนี้บอกเจอหนึ่งคนแต่ยังไม่ได้เอาออกแล้ววันนี้มีชิ้นส่วนเนื้อมนุษย์เพิ่มเติมเข้ามาอีกเป็นยังไง
ครับ ใช่ฮะก็คือเบื้องต้นยอดเมื่อวานคืออยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ราย แต่วันนี้เองท่านผู้ว่าบอกว่า สิบโมงเช้าได้รับการยืนยันจากนิติวิทยาศาสตร์แล้วว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีกหนึ่งราย แต่ว่าไม่ได้เป็นการเจอเพิ่มของวันนี้นะฮะเป็นการเจอชิ้นส่วนก่อนหน้านี้ไปแล้ว แล้วก็มีการไปบวกว่าพอร่างครบปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็จะได้รับการยืนยันว่านี่คือหนึ่งร่าง กลายเป็นว่าณตอนนี้ยืนยันแล้วว่า ยี่สิบสอง ร่างที่เสียชีวิตบาดเจ็บ เก้า คนสูญหาย เจ็ดสิบสอง ส่วนณขณะนี้ตามที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนิติวิทยาศาสตร์มีการรายงานออกมาเนี่ยบอกว่ามีชิ้นส่วนมนุษย์ประมาณ สิบสี่ ชิ้นที่เก็บได้จากจุดนี้ และอยู่ระหว่างการตรวจสอบพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลนะฮะ
ซึ่งวันนี้เองเดี๋ยวมีเสียงของท่านผู้ว่าไหมจากในคลิปเนี่ยนะฮะเพราะท่านผู้ว่าท่านจะไลฟ์สดตลอดเอาฟังเสียงท่านผู้ว่าหน่อย
ชนหรือของ
ของเอกชน
เครนที่จะมาสนับสนุนพันตันมาแล้ว
เอาเครนยักษ์เฉยๆไปเช็คก่อน น่าจะน่าจะใกล้แล้วมั้ง
ครับ
แต่ก็เป็นไปตามแผน
ใช่คะ มันมันมีทั้งหมดกี่คันนะคะ
รถเครนยักษ์น่าจะมีคันหนึ่งมั้งแต่ยังไม่รู้ไม่แน่ใจแต่ทั้งหมดตอนนี้มียี่สิบเอ็ดคันที่ทำงานอยู่ข้างใน
คันหนึ่ง เป็นของไอไอเคนพัน
แบ็คโฮเป็นหลายๆอย่างแต่ตัวหลักได้เป็นแบ็คโฮมากกว่า
พันตันมัน มันเป็นของเอกชนหรือของ
ของเอกชน
เมื่อคืนมีการลดระดับยอดด้านบนนี้เป็นที่พอใจหรือยังฮะใน
อ๋อ
ดีนะทำได้ดีเลยพี่แดงไงลุยได้เยอะ
ตอนนี้ ประประมาณกี่เมตรได้ครับ
ข้างบนเหรอไม่รู้กี่เมตรน่าจะ สามสิบเมตรได้มั้ย
ครับ
ผู้ชมครับขณะเดียวกันวันนี้เดี๋ยวให้เปิดภาพจากกล้องของน้องแนนสิกิตรีด้วยนะฮะเพราะล่าสุดเนี่ยขึ้นผัง เอ บี ซี ดี ให้ดูอีกรอบหนึ่งวันนี้ทางด้านของกลุ่มที่คาดว่าติดอยู่ภายในเขาระดมกำลังรถแบ็คโฮนะครับทั้งหมด สิบสี่ คันคุณผู้ชมฮะโดยมีการกระจายรถแบ็คโฮเนี่ยนะฮะในการขุดในส่วนของซากปูนโดยเฉพาะวันนี้จะพุ่งเป้าเนี่ยฮะคุณผู้ชมจะเห็นรถแบ็คโฮปีนขึ้นไปบนยอดภาพนี้จะชัดหน่อยเดี๋ยวขึ้นผัง เอ บี ซี ดี ขึ้นมาประกอบด้วยครับทีมงานตอนนี้เขาจะใช้รถเครนพวกนี้คุณผู้ชมฮะไป เขาเรียกเคลียร์พื้นที่ปูนด้านบน พยายามเปิดภาพให้เห็นรถปูนที่อยู่ยอดบนภูเขาหน่อยทีมงานเอาภาพพวกนี้ขึ้นมาประกอบหน่อยความสำคัญคือภาพพวกนี้ฮะแล้วเปิดผัง เอ บี ซี ดี ขึ้นมาด้วยครับเพราะกำลังจะพูดถึงการเคลียร์ของประเด็นก็คือว่าในผัง เอ บี ซี ดี เนี่ยคุณผู้ชมฮะโดยบริเวณ A กับ D จะเป็นจุดที่รถแบ็คโฮปีนขึ้นที่สูงนะฮะลักษณะก็คือขนซากจากด้านบนลงมาตรงบริเวณด้านล่างโดยรถแบ็คโฮเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาจะมีการเปิดกองปูนที่ทับถมก่อนหน้านี้แล้วหลังจากนั้นเมื่อหยิบออกมาเนี่ยจะมีการตัด จะมีการตัดเนี่ยนะครับ เอ่อ ทีมงานเอาตารางที่เป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมา ตารางที่เป็นสี่เหลี่ยม ที่มี A B C D และ E อยู่ตรงกลางทีมงาน ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมครับโซนที่มีการระบุว่าน่าจะมีผู้ที่ติดอยู่จำนวนมากก็คือ C กับ D ขณะเดียวกันเนี่ยการตัดชิ้นส่วน ยอดบนภูเขาที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะ เห็นบอกว่าก็คือเพื่อจะเปิดไปสู่ใจกลางข้างล่างก็คือโซน E ซึ่งจะอยู่ด้านล่างสุดเห็นบอกว่าวันนี้เองเนี่ยเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินจะคอยสังเกตแล้วก็ให้คำปรึกษาเพราะเนื่องจากว่ารถที่ขึ้นไปเปิดทางเขาคุณผู้ชมมันสูงมากนะคุณผู้ชมเห็นรถเครนขนาดใหญ่ไหมฮะเหลืออันนิดเดียวเวลาปีนขึ้นไปบนซากปูนวันนี้เองเนี่ยทางด้านคุณอัญวุฒิโพอำไพเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมกตัญญูเปิดเผยกับทางช่องแปดบอกว่าขณะเดียวกันเนี่ยการที่จะต้องใช้เครื่องจักรเพื่อลดน้ำหนักปูนด้านบนหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อลดน้ำหนักได้เจ้าหน้าที่เวลาเดินเท้าเนี่ยมันก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นการปฏิบัติงานยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องทั้งรื้อถอนโครงสร้างอาคารและการค้นหาจะทำควบคู่กันไปเมื่อเครื่องจักรหยุดพักกู้ภัยจะเดินเท้าเปิดโพรงตามจุดต่างๆคุณอัญวุฒิยังบอกด้วยนะครับว่าในส่วนของกู้ภัยนานาชาติและผู้เชี่ยวชาญในไทยยังคงเสริมกำลังผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันอุปสรรคก็คือโซน E โซน E เนี่ยคือแผ่นปูนขนาดใหญ่วางอยู่โดยไม่ได้มีการทับถมมากนักทำให้ต้องใช้เครื่องจักรในการตัดและยกออกซึ่งเป็นความท้าทายในการที่ต้องรีบเร่งค้นหาคนที่ติดอยู่ภายในมีเสียงคุณอัญวุฒิลองฟังสัมภาษณ์หน่อยฮะ
ทุกโซนแล้วภาพภาพที่เห็นชัดเลยคือตอนนี้ด้านบนนะครับโซน E ตอนนี้กำลังเร่งเจาะตัดพื้นโครงสร้างขนาดใหญ่และเดี๋ยวจะใช้เครนยกเปิดพื้นที่และวันนี้จะลดน้ำหนักจากด้านบนได้ ได้ส่วนส่วนใหญ่ด้วยครับ ไม่มีครับตอนนี้ยืนยันนะครับว่าโครงสร้างท่านวิศวกรโยธาก็ยังอยู่กับพวกเราทุกทุกท่านนะในการปฏิบัติทุกครั้งเนี่ยจะมีครบทีมด้วยขอบพระคุณทุกความห่วงใยนะครับเชื่อว่าจะไม่มีอุบัติเหตุหรือเหตุการณ์ใดๆซ้ำขึ้นอย่างแน่นอนเพราะว่าการปฏิบัติเนี่ยมันมีความพร้อมเพราะว่าถ้าเบื่อ ในช่วงแรกๆเนี่ยการปฏิบัติอาจจะ ยังไม่ปลอดภัยยังอันตรายอยู่บ้างแต่ณปัจจุบันนี้นะครับการเตรียมพร้อมของผู้บัญชาการเหตุการณ์นะครับของกรุงเทพมหานครตอนนี้ต้องบอกว่ามีความพร้อมและก็ที่ทุกท่านเห็นนะครับความแข็งแรงของ กองทัพที่ส่งเครื่องมือหนักมาร่วมตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เติมมาอยู่และก็ยังคงปฏิบัติงานเพราะทหาร
นี่ครับคุณผู้ชมครับขณะเดียวกันวันนี้หลังจากที่คุณอัญวุฒิบอกว่าเครื่องจักรใหญ่จะไปเปิดบนยอดกู้ภัยจะเดินเลียบก็คือภาคพื้นดินแล้วก็ไต่ปีนขึ้นไปเนี่ยฮะตามโพรงต่างๆปรากฏว่าวันนี้อีกหนึ่งท่านคุณปิยพงศ์สุขชนะบอกว่าเรื่องกลิ่นคือมันเริ่มจะส่งขึ้นมาเรื่อยๆวันนี้
ใช่ฮะเบื้องต้นเองเนี่ยคุณปิยพงศ์ก็บอกว่าเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ที่นี่ก็คือมีหน้าที่ในการรอปฏิบัติหน้าที่ในการเข้าไปเป็นทีมภาคพื้นในการค้นหาเนี่ยแหละฮะซึ่งขณะนี้อย่างที่บอกฮะก็คือเจ้าหน้าที่มีการปรับแผนช่วงกลางวันเนี่ยตอนนี้ก็คือใช้เครื่องจักรใหญ่ในการที่จะเปิดไอโซน เอ บี ซี ออกส่วนโซน E เนี่ยจะเป็นเจ้าหน้าที่ภาคพื้นขึ้นไปค่อยๆตัดไอ้พวกชิ้นส่วนด้านบนออกมาซึ่งตรงจุดนี้เองเนี่ยเท่าที่ตัวเองได้สัมผัสการทำงานเห็นบอกว่าตอนไปลงพื้นที่เนี่ยถ้าวัดจากกลิ่นนะเจ้าหน้าที่บอกก็จะเดินตามกลิ่นไปนี่แหละแล้วกลิ่นโซนที่มันแรงที่สุดขณะนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าเทียบแล้วเนี่ยก็คือโซน B จะแรงที่สุดรองลงมาก็คือที่โซน C ก็ตามคาดตั้งแต่ตอนแรกเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ก็มุ่งเป้าไปที่โซน B ในการที่จะเปิดโพรงออกแต่ขณะนี้ก็ต้องลดน้ำหนักก็คือเอาโซน E ออกให้ได้มากๆเพื่อจะเปิดโพรงด้านล่างไม่ให้เกิดการทรุดตัว
คุณผู้ชม คุณผู้ชมคงจำได้นะฮะโซน E เนี่ยเดิมทีถ้าเป็นตารางสี่เหลี่ยมเนี่ยมันคือตรงจุดที่ไข่แดงที่สุดประเด็นก็คือไอ้ตรงไข่แดงเนี่ยมันจะอยู่ตรงบันไดหนีไฟกับปล่องลิฟต์ซึ่งคาดการณ์ว่าวันที่แผ่นดินไหวคนจะแห่ลงบันไดเยอะดังนั้นวันนี้ต้องทะลุไอ้ใจกลางก็คือตรง E เพื่อจะเจาะลงไปข้างล่างส่วน B ก็คือตรงบริเวณที่ต้องเปิดทางและส่งเจ้าหน้าที่เจาะโพรงลงไปแต่กลิ่นจะออกมาจากจุด B ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ C เพราะสองโซนที่คุณผู้ชมเห็น B กับ C เนี่ยที่รถใหญ่เริ่มขึ้นไปเปิดทางเนี่ยมันจะเป็นจุดซึ่งมันจะเชื่อมกับบันไดทั้งคู่ดังนั้นวันนี้กลิ่นที่ออกมาที่สุดจึงอยู่ที่สองโซนนี้ขณะที่หลายคนสงสัยบอกทำไมเห็นกู้ภัยเนี่ยจะปฏิบัติงานเยอะตอนกลางคืนถ้ามาเทียบกับกลางวันอันนี้ก็อยากให้เห็นใจกู้ภัยด้วยเพราะกลางวันมันร้อนเพราะฉะนั้นอาจจะเสี่ยงกับฮีทสโตรกดังนั้นเนี่ยกู้ภัยเนี่ยภาคกลางวันเขาจะเป็นพวกเครื่องจักรใหญ่แล้วก็จะสลับถ้าสมมุติว่าเจอชิ้นส่วนมนุษย์กู้ภัยจะเสริมส่วนภาคกลางคืนเนี่ยพอกลางวันเปิดหมดแล้วด้วยเครื่องจักรใหญ่คราวนี้จะเป็นการสแกนและด้วยกู้ภัยลองฟังเสียงเจ้าหน้าที่ให้สัมภาษณ์หน่อยคุณปิยพงศ์
ผมเชื่อว่า ทีมค้นหาทุกคนเนี่ย ผู้สูญหายเนี่ย อันดับแรกผมอยากให้มองว่าเป็นเปรียบเสมือนญาติตัวเอง ลูกหลานตัวเองญาติพี่น้องตัวเอง นะครับพลังเนี่ยที่มันในการค้นหามันมากอยู่แล้ว มันก็ยิ่งมากไปกว่า มันก็จะเร่งถามว่าพวกเราเนี่ย นะนอนน้อย นะนอนน้อยทำงานเยอะกันทุกทุกภาคส่วน เพื่ออะไรเพื่อต้องการอยากให้ญาติได้พบเจอกัน ทุกทีมคิดเช่นนั้นเหมือนกัน นะครับเลยไม่หมดหวังที่จะค้นหาไม่ว่าจะกี่วันก็ตาม เราก็ยังค้นหา ให้เจอในทุกๆร่างไม่ว่าจะสภาพไหนไม่ว่าจะจะมีรอดหรือเปล่าหรือว่าจะเสียทั้งหมดก็แล้วแต่แต่ว่าผมเชื่อว่าทุกหน่วยงานทุกทีม นะครับเห็นภาพสื่อต่างๆของญาติในสภาพที่กินไม่ได้นอนไม่หลับเดินทางมาด้วยความหวัง เราก็ยังมีหวังนะครับ
ส่วนทางด้านของพี่น้องที่เขายังคงรอบรรดาญาติๆที่ติดอยู่ภายในคุณผู้ชมครับมันมีอยู่เรื่องหนึ่งเกี่ยวเนื่องกับสงกรานต์พอดีเลยเพราะลูกสัญญากับแม่บอกแม่เดี๋ยวปีนี้สงกรานต์เนี่ยนะฮะกำลังจะเก็บเงินนะแม่รอนะและจะพาแม่กลับบ้านที่ต่างจังหวัดปรากฏว่าคุณแม่ก็รอลูกแต่สุดท้ายลูกมาทำอยู่ที่ตึกสตงแล้วก็เกิดการถล่มคุณผู้ชมครับผู้หญิงคนนี้ก็น่าเห็นใจสงกรานต์ปีนี้เขาอาจจะไม่สามารถที่จะกลับต่างจังหวัดได้พร้อมกับลูกเขาแล้วคุณป้าสุภาชัย เป็นคุณแม่ของคุณรัตนาหรือว่าน้องพลอยชื่ออาจจะเหมือนผู้หญิงนะครับแต่พลอยเนี่ยเป็นลูกชายคนโตเดี๋ยวลองขึ้นภาพน้องพลอยให้ดูสักนิดหนึ่งคุณผู้ชมฮะแม่มานั่งรออยู่ที่ซากตึกสตงเนี่ยทุกวันมารอว่าเมื่อไหร่จะเจอลูกคุณผู้ชมจำภาพกลุ่มนี้ได้ใช่ไหมห้าหกคน หายกันไปในตึกแล้วปรากฏว่าพลอยเป็นหนึ่งในนั้นด้วยครับคุณผู้ชมฮะคุณแม่บอกกับเราบอกว่าลูกบอกว่าแม่แม่รอผมก่อนนะคือแม่เนี่ยเป็นคนเมียนมาคุณผู้ชมฮะแล้วบอกกับลูกว่าเนี่ยแม่อยากได้เงินสักก้อนหนึ่งกลับทางด้านเมียนมานะช่วงสงกรานต์ลูกก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเนี่ยมาอยู่ที่ตึกสตงเดี๋ยวจะเก็บเงินเนี่ยนะค่าแรงแล้วจะให้แม่ไปกัมพูชาเอ่อไปเมียนมาปรากฏว่าสุดท้ายเกิดเหตุการณ์ขึ้นก่อนคุณแม่เล่าให้ฟังนะครับถ้าขออนุญาตเดี๋ยวเปิดภาพน้องไว้ก่อนก็ได้ทีมงานค้างภาพน้องเอาไว้สักนิดหนึ่งบอกว่าตอนที่รู้ว่าลูกทำงานที่ตึกสูง ตอนนั้นก็เกิดความกลัวและยิ่งมารู้ว่าตึกถล่มยอมรับว่าช็อกครอบครัวเราเป็นครอบครัวยากจนพ่อกับแม่ก็ทำงานก่อสร้างแล้วก็พักอยู่ที่แคมป์คนงานสมุทรปราการพรุ่งนี้แม่จะทำพิธีเชิญดวงวิญญาณโดยทางเจ้าหน้าที่ได้แจ้งแม่แล้วนะครับบอกให้คุณแม่ไปร่วมด้วยคุณแม่ก็ยังหวังว่าเอาแหละถ้ามันเป็นความเชื่อถ้าทำพิธีแล้วอย่างน้อยๆพรุ่งนี้เจอลูกก็ยังถือว่าเป็นสิ่งดีเพราะนี่จะใกล้สงกรานต์ปีนี้ไม่ได้กลับเมียนมาแต่ถ้าได้เจอลูกช่วงก่อนสงกรานต์ถือว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
หนูอยากเออ ช่วยหาเงินให้แม่ กลับบ้าน เขาเด็กดีนะ ช่วยหาเงินเลี้ยงแม่เลี้ยงน้อง รักพ่อรักแม่รักน้องที่รักทุกคนทำงาน เขาไม่ เคยไม่เคยเขาไม่เคยบ่นนะ มีแต่แม่ หนูก็ขยันเดี๋ยวหาเงินทำบ้านให้แม่ ทำทุกอย่างให้แม่ ตอนนี้ไม่มีเขาแล้ว
คุณผู้ชมครับและทั้งหมดนี้พรุ่งนี้จะมีพิธีใหญ่อีกพิธีหนึ่งนะครับก็คือเป็นพิธีเหมือนกับว่าเป็นการเชิญดวงวิญญาณสำหรับผู้ที่ยังคงไม่เจอร่างด้วยความเคารพจริงๆเพราะวันนี้คำว่าปาฏิหาริย์อาจจะลิบหรี่เหลือเกินเนี่ยนะครับและวันนี้เขาถึงเอาเครื่องจักรหนักเคลียร์ด้านยอดให้หมดแล้วจะใช้ภาคพื้นดินคือกู้ภัยเข้าไปสำรวจด้านในให้เร็วที่สุดพรุ่งนี้พิธีจะเกิดขึ้นไปติดตามความคืบหน้าเนี่ยนะครับกับทางด้านของน้องแนนสิกตรีครับ
คุณผู้ชมคะหลังจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะได้รับรายงานว่าช่วง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีพบเคสดำหนึ่งรายที่บริเวณโซน B ค่ะตอนนี้อยู่ระหว่างนำกำลังสนับสนุนเพิ่มเข้าไปที่บริเวณโซน B เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยออกมานะคะเราไปดูภาพบรรยากาศสดที่เจ้าหน้าที่กำลังทำงานที่บริเวณโซน B ตอนนี้ค่ะจะเห็นว่าตอนนี้นะคะบริเวณโซน B มีรถแมคโครสีส้มจอดอยู่คันหนึ่งแต่ตอนนี้มีการหยุดการใช้เครื่องจักรที่บริเวณโซน B แค่โซนเดียวเท่านั้นเนื่องจากว่ามีการเสริมกำลังเข้าไปด้านในหลังจากรายงานค่ะ รักมาบอกว่าผู้สูญหายที่พบด้านในเป็นเคสดำเป็นผู้หญิงใส่เสื้ออิตาเลียนไทยและมีลูกประคำที่ข้อมือนะคะแล้วก็ทาสีเล็บแต่ยังไม่มีปฏิบัติการที่จะส่งกระเช้าไปรับร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากจุดดังกล่าวซึ่งแน่นอนว่าทีมข่าวช่องแปดยังคงเกาะติดสถานการณ์เรื่อยๆแล้วก็มาดูในส่วนภาพรวมตอนนี้ที่เจ้าหน้าที่กำลังทำงานค่ะจะเห็นว่าเครื่องจักรกลขนาดใหญ่ค่ะเป็นรถแบ็คโฮนะคะประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ คันค่ะกำลังเร่งขุดเจาะทั้งในส่วนของโซน A โซน C แล้วก็โซน D นะคะรวมถึงบริเวณด้านบนอยากจะให้คุณผู้ชมไปเห็นจะมีรถแบ็คโฮนะคะที่ไต่ขึ้นระดับไปยนไปบนซากตึกถล่มค่ะที่บริเวณเหนือโซน A แล้วก็โซน C นะคะถือว่าคืนนี้เจ้าหน้าที่ทำงานหนักมากก่อนที่จะมีการส่งเจ้าหน้าที่เดิน search เข้าไปอีกครั้งในช่วงห้าทุ่มครึ่งคืนนี้ค่ะ เรายังได้ไปพูดคุยกับนางแก้วตาซึ่งเป็นแม่ของผู้สูญหายนะคะแล้วก็เป็นแม่ของนายศักดิ์ชัยสุมาลีซึ่งน้องศักดิ์ชัยกำลังเรียนอยู่ระดับชั้นปวชปีสามแผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลังวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด คุณแม่บอกว่าในวันพรุ่งนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้นัดญาติผู้เสียหายทุกรายเข้าไปทำพิธีด้านในบริเวณด้านซากตึกถล่มในช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาแต่จะอยู่ในจุดที่ปลอดภัยค่ะโดยมีการเตรียมอุปกรณ์พร้อมซึ่งในการทำพิธีครั้งนี้เป็นพิธีเชิญดวงวิญญาณและทุกคนที่เป็นญาติหวังว่าหลังทำพิธีเสร็จอาจจะเจอข่าวดีและเจอปาฏิหาริย์ทำให้พบร่างลูกชายไปฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
แต่ก็เห็นแต่เฉพาะวันที่เขาใส่ ผ้าพันคอแล้วก็เสื้อสีแดงแล้วก็เสื้อกั๊กแค่นั้นแหละ เราใช่เราก็ไม่รู้อะไรมาก
ค่ะ ก็มีแค่สี
ใช่ใช่
สีเดียว
ใช่ค่ะ ก็ไม่ไม่ได้เสียอะไร ก็มีข้าวมีอะไร พี่กันเขาก็บริการ
ค่ะเราจะอยู่จนกว่าจะเจอ
ใช่ค่ะ
ลูกชาย
ใช่
เพราะว่าเขาเป็นลูกชายคนเดียว
ใช่
แม่คะอยากให้กำลังใจเจ้าหน้าที่อะไรไหมคะ
ก็
กู้ภัยวันนี้ก็
ก็ขอเป็นกำลังใจขอให้ <laughs> ช่วยน้องออกมา เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยู่ในนั้น ก็ ติดไปได้ ครับพ่อแม่ได้เข้าไปกันทุกคนนะ
อันนี้คือเขาบอกเราไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่
ว่าให้เราเข้าไปด้วย
เฉพาะที่เป็นญาตินะ เขาบอกก็เข้าไปบอกกล่าวอะไรนี่แหละ ประมาณบ่ายโมงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
แล้วเขามีการให้เราเตรียมอะไร
ไม่ไม่ไม่ต้องเตรียมอะไร แค่เราไป เดี๋ยวเขาจะพาไป
ขณะที่อีกคนนึงนะคะก็คือพี่ลิขิตเป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นปกติแล้วพี่แกจะขายลูกชิ้นอยู่บริเวณหน้าตึกสตงเวลาเลิกงานเนี่ยค่ะก็จะมีคนงานไทยแล้วก็เมียนมาที่ทำอยู่ที่ตึกนะคะมาซื้อลูกชิ้นของพี่แกก่อนที่จะกลับบ้านโดยพี่ลิขิตบอกว่าวันนี้ยอมสละรายได้ที่เคยขายได้วันละ สองพัน ถึง สามพัน บาทมาแจกลูกชิ้นทอดให้แก่บรรดาสื่อที่ทำข่าวแล้วก็พี่ๆทหารรวมถึงพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกคนไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของพี่ลิขิตค่ะ
แจกฟรีหรือมาขายคะพี่
แจกฟรี มาแจกฟรีครับ
มาแจกฟรีเอามาประมาณกี่ไม้คะพี่
ใช่ครับ ไม่ได้นับแล้วครับ
ไม่ใช่นะ
ใช่
คือทั้งร้านมีเท่าไหร่เอามาหมดเท่านั้นเลยใช่ไหมคะมาแจกฟรี
ครับ
อันนี้คือเราเห็นจากข่าวหรือว่ายังไงอะพี่ที่เรามาในครั้ง
อ๋อ ผมประจำขายอยู่แถวนี้ครับก็เลยตั้งใจมา ขายประจำอยู่แถวนี้ครับก็เลยเห็นในข่าวก็เลยเออมา มาอยากให้ อยากให้เพื่อนๆได้กินกันเออสู้ๆครับก็ มันก็ทำงานแข่งกับเวลาบ้างอะไรบ้างก็สู้ๆครับมันก็ อย่างว่าแหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง การทำงานไม่ว่าจะอะไรก็ตามครับ สู้ๆครับผม
ขณะที่อีกคนนะคะก็คือนางดาเป็นชาวเมียนมาค่ะนางดาบอกว่าวันนี้ที่มาทำลอดช่องเมียนมามาแจกนะคะก็เพราะว่าเหตุการณ์นี้ชาวเมียนมาก็สูญหายเยอะเหมือนกันก็เลยอยากช่วยก็เลยรวมเงินกันมาทำของหวานแจกเป็นจำนวน สองพันห้าร้อย บาทเพื่อส่งกำลังใจให้ทุกภาคส่วนไปฟังเสียงสัมภาษณ์จิตอาสาชาวเมียนมาค่ะ
ตัวอย่างวันนี้ค่ะ เป็นครั้งแรกไหมคะที่เรามาเป็นจิตอาสาที่เรามาทำของแจก
อ่าแจกค่ะแจกนี่ไงทำบุญนะคะ
หลายวันแล้วค่ะ อ๋อทำหลายวันแล้ว
หลายวันวันนี้วันวันนี้อยู่วันนี้วันนี้ขายวันวันนี้แจกค่ะ
อ๋อวันนี้แจก
ค่ะ
ที่ทำอยู่ นี่คืออะไรคะ
อันนี้รสชมพม่าค่ะ
หรอ แตกต่างจากไทยเยอะเลย
ไม่วันเดี๋ยวพี่เก
ค่ะอย่างลอดช่องพม่า
พูดอันนี้ก็ได้พูดอันนี้ก็ได้พี่
อย่างลอดช่องพม่าเนี่ยค่ะพี่
ใช่ค่ะ
ที่ว่าจะมีเครื่องแต่ละอย่างเนี่ยอยากให้อธิบายว่ามีอะไรบ้าง
อ๋อ อันนี้เหรอคะอันนี้ข้าวเหนียวดัน
ค่ะ
แล้วก็ข้าวเหนียวขาวค่ะอันนี้บูอันนี้บูทำให้ตัวดูเหมือนพี่ สาคูค่ะอันนี้อะไรนะงา
เม็ดแมงลัก
ไม่ไม่มาลัด
บู
อันนี้บูใส่
ทำคล้ายๆเฉาก๊วยไทยไหม
ไม่ใช่ค่ะใส่กาแฟค่ะ
คุณผู้ชมคะปฏิบัติการยังคงเข้มข้นเรื่อยๆนะคะตอนนี้ดิฉันสังเกตเห็นว่าบริเวณหน้างานนะคะนอกจากที่ตอนนี้จะมีรถแบ็คโฮที่กำลังขุดเจาะกันจำนวนหลายคันแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งค่ะที่ยืนบริเวณด้านหน้าของใต้ซากตึกที่ถล่มเนี่ยค่ะเพื่อที่จะประชุมหารือกันในการปรับเปลี่ยนแผนที่จะค้นหาร่างผู้สูญหายในวันนี้ซึ่งถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะอัปเดตแล้วก็รายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบเรื่อยๆค่ะ